เริ่มจากนะครับสี่สิบ สี่สิบศูนย์นะครับ ใช้สิบห้ากรัมสี่สิบศูนย์ สี่สิบศูนย์ สิบห้า ใช้สิบห้ากรัมเราต้องใช้อันใหญ่ สิบห้ากรัมใช้เจ็ดสองอัน สี่สิบศูนย์ใช้สิบห้ากรัมโอเค ต่อไป แปดสิบร้อยยี่ใช้เจ็ดจุดห้า แปดสิบร้อยยี่แปดสิบร้อยยี่ แปดสิบร้อยยี่ใช้เจ็ดจุดห้าเพราะเราต้องใช้สองจุดห้าอันนึง ยัดไม่เข้า แปดสิบร้อยยี่ เจ็ดอัน สองจุดห้าหนึ่งอัน ห้าห้าหนึ่งอัน เจ็ดจุดห้า ต่อไปหกสิบสองร้อยสี่ ใช้สิบกรัมก็ต้องใช้ห้าสองอัน หกสิบสองร้อยสี่หกสิบสองร้อยสี่สิบ ใช้ห้าสองอัน มีห้าโอเคสองอัน น่าจะ balance แล้วครับ